มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ร่ำไห้ทั้งคู่วินัย ไกรบุตร เจอเจ้ากรรมนายเวรคนที่6มาหาถึงบ้านเผยเหตุการณ์อัศจรรย์จนตกใจ จากที่หนุ่มคงกระพันเผยคลิปล่าสุดบันทึกพิธีอโหสิกรรมครั้งแรกในรอบ 40 ปี หลังจากตามหาจนเจอเจ้ากรรมคนที่6ซึ่งยังมีชีวิตอยู่พร้อมทั้งเปิดใจเมฆ วินัย ไกรบุตรที่ยอมรับว่าแอบนอนร้องไห้คนเดียวชีวิตตลกแทนที่คนจะขออโหสิกรรมไปหาเขา เขาต้องมาหาเรามีที่ไหนคนนี้เขาดีไม่เคยเจอไม่รู้จัก ได้พบว่าเจ้ากรรมคนที่6ซึ่งอาจารย์ไพศาลแสนชัยเปิดบุพกรรมนิมิตว่าชาติก่อนชื่อว่านายช้อยชาตินี้ชื่อว่านพดล ซึ่งพบว่ายังมีชีวิตอยู่ด้วยและขอเดินทางมาหาเมฆวินัยเองที่บ้าน ทางนี้นพดลยอมรับว่าทราบเรื่องที่ตัวเองเป็นเจ้ากรรมวินัยครั้งแรกตกใจประหลาดใจเชื่อเรื่องเวรกรรมแต่เรื่องพบเรื่องชาติไกลตัวแต่เรื่องอโหสิกรรมยินดีเลยอยากช่วยพี่เขาได้เห็นข่าวพี่เขามาบ้างเห็นพี่เขาทุกข์ทรมานถ้าได้มาทำแล้วพี่เขาสบายใจร่างกายพี่เขาดีขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดี ส่วนที่คนกลัวว่าอโหสิกรรมแล้วกรรมจะย้อนกลับมาหนุ่มคงกระพันได้สอบถามอาจารย์ไพศาลแล้วได้คำตอบว่าเป็นทานที่ดีที่สุดเลยไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์สิ่งไม่ดีไม่มีเลยเป็นเรื่องบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นทานได้บุญ นพดลยังบอกว่าอยากขออโหสิกรรมเมฆวินัยด้วยเช่นกันมีเหตุก็ต้องมีผลเพราะก่อนหน้านั้นชาติภพก่อนผมอาจไปทำอะไรให้พี่เขาเจ็บช้ำน้ำใจขออโหสิกรรมกลับด้วยจากนั้นเริ่มพิธีเมฆวินัยกล่าวทั้งน้ำตาว่าพูดไม่ออกแทนที่ผมจะไปพี่เขาต้องมาหาผม ผมเสียใจมากพี่มาให้ผมซึ้งผมปลื้มมากจริงๆมันจำเป็นผมไม่ไหว ทรมานมา 4-5 ปีขอบคุณมากขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองด้านนพดลเองก็ปาดน้ำตาร้องไห้ตามไปด้วยนะคะรวมไปถึงภรรยาที่มาด้วยก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่เช่นกันค่ะ เมฆวินัยยังบอกอีกว่าวันนี้ใส่เสื้อ เดือนหนึ่งไม่ได้ใส่เสื้อเลือดยังติดเสื้ออยู่เลยก่อนทำพิธีตามขั้นตอนเมฆวินัยยกพานขออโหสิกรรมต่อหน้ากับผู้ที่ยังมีชีวิตเป็นครั้งแรกและอีกฝ่ายได้กล่าวอโหสิกรรมให้วินัยเช่นกันและก็ขออโหสิกรรมเมฆวินัยด้วยโดยเมฆกล่าวว่าพิธีเหมือนเราได้ปล่อยได้วางผมทำดีที่สุดแล้วพร้อมทั้งกรวดน้ำร่วมกันเมฆบอกว่าอาการตอนนี้ตุ่มไม่ขึ้นแล้วรอแผลหายอย่างเดียว ด้านหนุ่มคงกระพันทักว่ามือดีขึ้นมากจากเมื่อก่อนภรรยาเคยเผยภาพในรายการมือเต็มไปด้วยตุ่มน้ำพองต้องคอยดูดน้ำเหลืองขณะที่ภรรยาของนพดลยอมรับว่าเพิ่งจะอ่านข่าวพี่เมฆเรื่องอโหสิกรรมไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วไม่คิดว่าจะมาผูกพันกับคนที่ครอบครัวของเรางงมาก หนุ่มเผยว่ามีเรื่องแปลกอีกแม่บ้านที่เลี้ยงลูกผม เลี้ยงลูกพี่นพดลด้วยนะทั้งนพดลแล้วก็ภรรยายอมรับว่าไม่เชื่อเรื่องชาติภพมาก่อน เจอเรื่องอัศจรรย์ใจประหลาดใจมาก พร้อมทางนพดลยังเล่าเรื่องประหลาดอีกว่า แค่คิดจะทำเรื่องดีๆสิ่งดีๆก็บังเกิด คิดจะมาเยี่ยมพี่ บ้านเลขที่พี่ 750 แต่พี่เขาบอกบ้านเลขที่เขา 757 ผมไปซื้อถูกรางวัลที่ 5 ทั้งหมด 9 ใบ เปิดให้ดูได้เงินรางวัล 180,000 บาท ด้านเมฆวินัยบอกถึงกับขนลุกยินดีด้วยกับบุญที่ได้ ส่วนสิ่งที่ทำวันนี้โล่งใจ ก่อนที่หนุ่มคงกระพันจะเผยความคืบหน้าทิ้งท้ายด้วยคลิปว่า เจอแล้วเจ้ากรรมคนที่ 7 ของเมฆวินัย ไกรบุตรเป็นคนสุดท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ